สุรชาติ
อันนี้เป็นวัง แต่เขาบอกว่า
เออ
มีนิทรรศการเป็นรอบๆตอนนี้เต็มหมดแล้ว
อ่า นิทรรศการอยู่ตรงนี้
ต้องมาเสาร์อาทิตย์หน้า
อ๋อเขา ก็คือจัดเป็นรอบต้องจองเนาะ
เออแต่มีความลักชูนะเป็นแบบ
อืม มีความ contrast ระหว่างวังเก่าและตึกใหม่
เออ ตึกใหม่ก็คือโรงพยาบาลพระมง
เออ และตรงไหนที่มีความสำคัญตอนแผ่นดินไหวนะฮะ
อันนี้ อันนี้เป็น
ตรงจุดนี้
ตรงนี้ตอนที่แผ่นดินไหวกรุงเทพเขาย้ายวอร์ดย้าย
เออ
OPD มาที่นี่ใช่ไหม ที่ว่ามีเด็กคลอดในนี้
อ๋อ เออก็เลยบอกว่า
ฉันเกิดในวัง <laughs> แต่มันสวยนะ
เออเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินได้
สวยเนาะ
แต่ว่าจุดนี้เดินเข้าไปโรงพยาบาลได้
นี่ไงก็โรงพยาบาลอยู่นี่ไง
อ๋อโรงพยาบาลอยู่นี่เหมือนกัน
ตึกอยู่นี่ก็เข็นลงไปกัน
เออ แล้วก็จุดนี้คือจุด มาถ่ายรูป
อ๋อหลังคาเป็นสีแดงเมื่อกี้เราไม่เห็นสีแดง
อ่า
เราต้องอยู่แบบข้างหน้าอยู่ไกล
อ๋อ
ๆนี่ก็คือพระราชวังพญาไท
อ่าตรงนี้
ทั้งหมดเนาะ
<coughs> ก็คือตรงนี้เป็นคาเฟ่เมื่อกี้
เขาเรียกว่าคาเฟ่นรสิงห์
นรสิงห์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์
มีตึก น่าจะเป็นตึกใหญ่เป็น
ตรงนู้นเนาะ อันนี้ก็คือรวมเป็นพิพิธภัณฑ์
อันนี้ก็คือโรงพยาบาลสนาม
อ๋อ มีกี่ชั้น ชั้นเดียว
น่าจะชั้นเดียวเหมือนอาคารอเนกประสงค์นี่ก็
อ๋อเหมือนหอประชุม
ถูกต้อง
เออ
โรงเรียน
ตรงนี้เป็นลานกิจกรรมนะ
มีอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ขอพร
สายมูน่าจะอยู่หลังโรงพยาบาลพระมงกุฎอ่ะ
อ่า
ต้องลองไปดู
ตอนนี้เราจะพา survey บริเวณ
อ๋อ โรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาล
อ๋อตรงนี้ไงกะมาเรียกแท็กซี่นี่ได้กันหรือว่า อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพยาบาล
เออ อ๋อข้ามถนนไปก็เป็นโรงพยาบาลเลย
อ่า
อ๋อใช่ไหม นรสิงห์ กลับสวัสดี FC ชาวช่องทุกท่านนะ ตอนนี้เราทุกท่านอยู่รถทริปของกรุงเทพมหานครอยู่นะ ตอนนี้นะฮะ ลักษณะ ประตูอย่างนี้ เรานำทุกท่านมาอยู่ในรั้วในวัง ก็คือการมาเยือนของคาเฟ่นรสิงห์ อันนี้ไม่ใช่ศิลาจารึกหรือว่าคัมภีร์ใบลาน แต่เป็นเมนู มีความเก๋ อันนี้เป็นดอกจิก
เออ
กะ
ไม่รู้ประจำยามหรือเปล่า
มีความเก๋ คาเฟ่นรสิงห์เมนูมีแบบว่า เขาบอกความเป็นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6แล้วก็ มีเมนูอาหารไทย ก็คือเมนูของคาว อาหารฝรั่ง อาหารจานเดียวสลัดแซนด์วิชนะฮะ ขนมปังวัฟเฟิลต่างๆ แล้วก็เครื่องดื่มเป็นกาแฟชา โซดาผลไม้น้ำปั่นนะ ชาออร์แกนิก แล้วก็ขนมอื่นๆนะฮะ
ราคาก็ดูจับต้องได้อยู่
ราคาก็ดูเป็นมิตร น่าจะเป็นการ ที่แบบว่าเอื้อต่อ
นสพ
นสพ ที่เรียนอะไรนะฮะ
อยู่นี่
พระมงกุฎ แสดงว่าเด็กพระมงกุฎน่าจะมากิน
เออเยอะอยู่
เดี๋ยวเราจะไปสั่งนะฮะว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างนะ
ที่โยเกิร์ตครับ ครับ แล้วก็ เอาครัวซองเนยสด แล้วก็เอาสโคนครับ สโคนหนึ่ง
ตอนนี้เมนูมาเสิร์ฟแล้วนะฮะ ก็คือมี เมนูเบเกอรี่เป็นสโคน
With
สตรอเบอรี่แจมแล้วก็
jam ราสเบอร์รี่แจม
ราสเบอรี่แจม
แล้วก็เนย
แล้วก็เนยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่นะฮะ EP ก่อนหน้านี้เราไปท่องเที่ยวยามวิกาล จนตอนนี้ยังไม่มีแรงเลย แล้วก็เสียงแหบหมดแล้วนะ ก็ต้อง boost ด้วยกาแฟก่อนนะฮะ แล้วก็เมนูอีกอันหนึ่งก็คือ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สมูทตี้
โยเกิร์ต
เกอร์โยเกิร์ตนะฮะ เสิร์ฟมาเป็นลักษณะนี้
โอ้
เขาเสิร์ฟมาเป็นแก้วแบบนี้แสดงว่าไม่ต้องใช้หลอดนะฮะ
ไม่เขามีหลอดให้
<laughs> แต่ว่าไม่ต้องใช้
เพราะ รักโลก
เพราะว่า ไม่ใช้หลอดด้วยกอดทราย แต่เราเอาหลอดไปไว้ไหน ไปใช้ที่บ้าน <laughs> นะฮะ แล้วก็คือเชค ได้แล้วก็ ฮะ อันนี้มาอีกแล้วก็คือครัวซอง
ครัวซองเนย
เนยนะฮะ เราชิมก่อน อันนี้เป็นเมนู
สตรอเบอรี่โย
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต มีความ นุ่ม ไม่หวานมาก เหมาะกับคนที่รักสุขภาพนะฮะ แล้วก็ภาชนะก็ไม่ได้ใหญ่มาก กินพอแบบ ให้หาย
หายยาก
อยาก เพราะว่าจะได้ไม่อ้วนนะฮะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาชิมเมนูเบเกอรี่นะฮะ ครัวซองเนย เสิร์ฟมาแบบชิ้นโต
มีความกรอบนอก
ๆ นุ่มใน
แข็งใน
รสชาติได้มาตรฐานครัวซอง แค้นเป็นนิดนึง ถ้ามีน้ำจะดีมาก อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
สโคน
สโคน มีความแค้นเหมือนกันนะฮะ
แค้นแปลว่า
จุกแน่นบริเวณลำคอ
มันแห้ง
<laughs> แห้งผาก เวลากลืนต้องใช้ความพยายามนิดนึง
มัน
เพราะฉะนั้นก็ควร
กลืนแต่โซลิดไม่มี
ผู้สูงอายุก็ควรจะกินแล้วก็อาจจะมีน้ำตาล
ตา
โดยรวมถือว่ารสชาติ ราคา จับต้องได้นะฮะ แล้วก็บรรยากาศแบบอยู่ในรั้วในวังนะฮะ แค่เห็นสมุดเมนูก็มีความแบบ
ลักชิว
ย้อนอดีตไปแล้วนะฮะ เหมือนอยู่ในช่วงรัชกาลที่6
เออ
ตามประวัติ ที่ก่อตั้งตรงนี้มานะฮะ ก็ ราคาก็น่าจะเหมาะกับสำหรับ แพทย์ประจำบ้าน
ทั่วไป
ที่เรียนพระมงกุฎ แล้วนักศึกษาแพทย์นะฮะที่แบบว่า มารอสอบ อ่านหนังสือสอบ
ต้องถามออนิชาว่าเคยมากินไหม
เออก็คือเดี๋ยวลงรูปอนิชาน่าจะมาเมน <laughs> ตอนนี้เรารับประทานจนเกลี้ยงหมดแล้ว
ไม่เกลี้ยง
เกลี้ยงก็คือน้ำแต่อันนี้ก็คือแค้นไปหน่อยเรากลัวจะ ไอ เพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่ค่อยได้พักผ่อน ซึ่งเราเช็คบิลแล้วนะฮะสิริรวมมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ 345 มาแจกแจงทีละอันนะฮะเอสเปรสโซ่เย็นอยู่ที่ 80 บาทสตรอเบอรี่โยเกิร์ต 80 บาท เมนูปั่นกับน้ำทำไมเท่ากัน ปกติปั่นต้องแพงกว่าน้ำไปสัก 10 บาท แต่เสิร์ฟมาแก้วภาชนะเท่าๆกัน นะฮะเขาน่าจะขี้เกียจ มาคำนวณราคา นับแก้วไซส์นี้ก็ 80 ไปเลยนะฮะ ครัวซองเนยอยู่ที่ 95 บาท แล้วก็สโคนอยู่ที่ 90 บาทนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือราคาพอๆกับน้ำเนาะ สิรวมก็คือ 345 ถ้ามา 2 คนก็ ประมาณ 175ก็คือเป็น ราคา คาเฟ่ในเขตกทมนะฮะ ก็จะสูงกว่า จังหวัดแพร่นิดนึง ก็คือจังหวัดแพร่ก็จะประมาณ200เพราะฉะนั้นนะฮะใครแวะเวียนผ่านมา เขตกรุงเทพมหานครอยากมาสัมผัสคาเฟ่ที่อยู่ในรั้วในวังนะฮะแล้วตอนนี้ก็คือเพลงแบบ ไฮโซนะฮะเหมือนบรอดเวย์แล้วก็บรรยากาศเป็น เฟอร์นิเจอร์รั้ววังนะฮะ
ไม่สัก
ไม้สักทั้งหลังแล้วก็ สถานที่ให้ความแบบ ระลึกถึงว่าเราอยู่สมัยย้อนยุค เพราะฉะนั้นก็คือก็จะเห็นได้ว่ามีผู้สูงอายุชอบมานั่งตรงนี้
เมื่อไหร่จะปิด
<laughs> แล้วก็มีทัวร์มานะฮะ
ทัวร์มา
เป็นทัวร์ผู้สูงอายุ ก็คือเป็นทัวร์มาดู ความสวยงามของในรั้วในวังนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ตำแหน่งนี้นะฮะก็เป็นตำแหน่งเป็นคาเฟ่ที่น่าสนใจนะฮะสำหรับ EP นี้ก็ Yingbuarawong พาทุกท่านมารู้จักคาเฟ่ที่เปิดมานานแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่เคยมาก็เป็นสิ่งใหม่ของสำหรับช่องนะฮะ ก็ได้เห็นถึงความน่าสนใจหลายๆอย่างนะ EP ต่อไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปที่ไหนและมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะสำหรับที่ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ